นะครับ แล้วก็มาเล่นแบบ เหมืองร้าง ก็ไปดูกันเลย นี่คือบทเริ่มต้นนะครับหนึ่งทับหนึ่งตามหาคริสตัลสี่ชิ้น ทั้งสี่ชิ้น มา ตรามาจอบภายในเกม เพราะมันใช้ ใช้ใช้คราฟของ บางอย่างเพื่อออกจากที่นี่ คลิกที่ชิ้นส่วนเพื่อเก็บ โอเค อ่านบทกำหนดบท บท แล้ว นี่ครับ easy มาก
ต่อกระดูกเขาตัวเนี่ย
เออตรงนี้หรือตรงนี้ก่อนนะ ผมดูนะครับ ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็อึบ อึบ อึบอึบเกือบแล้วต่อ จากนั้นนะครับผมแล้วก็เกิดขึ้นนะ ตึ๊ตึ๊ นี่จะมี คริสตัลนะครับให้เราตามคริสตัลไป อย่าเพิ่งเก็บนะมันเก็บไม่ได้นะนะครับคุณคุณผู้ชมเห็นคนไปแล้วแล้วก็มีอีกตัว เนี่ยผมจำไม่ได้ชื่อไอตัวนั้นอะเราลงไปกันเถอะ เหมือน silverfish ในเกม Minecraft เลยแต่มันมาหลัง นี่คริสตัลนะครับให้เรามาตรงนี้ ชึบตึ๊บตึ๊บนี่ แล้วมันจะมีตัวนั้นมาอีกแล้วแล้วก็มันจะมีลูกศรนะครับผม คลิกที่ชิ้นส่วน เพื่อเก็บ นี่ <coughs> ได้แล้วชิ้นส่วนแรก ตรงนี้มันอากาศหนาวเนาะก็เลยสเลดเยอะเออ what the what is that bruh ไม่มีเลย แล้วก็ชึบปังแล้วก็ลงไปเลย ช้างมันจะหลุดน้อยเนาะถ้าเรารีบเดินเดินเดินเข้าไปนะครับผม แล้วก็ ตรงนั้นมีชิ้นส่วนคลิก ตะแคงอยู่ รีบไปเก็บกันเถอะ เพราะว่าทำไมถึงเขาให้รีบไปเก็บกันเถอะเพราะว่า ดูนั่นสิลาวา จะลวกเราได้เลยนะ ลวกเรากลายเป็นคนย่างไม่ใช่ไก่ย่าง ไม่ดิ <laughs> ก็น่าจะใช่คุณผู้ชมนะ วิ อาชิ้นส่วนแรกคือ นี่ จึ๊บ โอเค เราได้แล้วไป อันนี้ได้นะขนาดเล่นในมือถือด้วย จึ๊บ มันไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีผี แล้วก็อึ๊บวันนี้มันเป็นอาเมทิตจาก Minecraft ลงกัน อีดซอบไม่ได้ โอ้ย เดินน้ำเยอะ ก็ไม่มีที่เซฟเนาะ ไปกันเลยวู้ Oh no but more รีบกันแล้ว ปึ๊บ ส่วนต่อไปนะครับผมจะ ตาย
เนี่ยเพราะ
จะตาย
อะไรก็ไม่รู้ตรง
โคเวโชมันเป็นอะไรเนี่ย
ใกล้ๆนั่นแหละ ที่ทำงานนั่นแหละ ที่พักอยู่แหละชื่ออะไรจำไม่ได้
ชึบนี่ ตายตั้งนาน
มาธรรมศาสตร์เราไปเข้าไปอย่างมันได้
ฮึบ เราจะเลือกระหว่างน้ำหรือก้อนหินก้อนหินครับ ถูกโอ๊ยโอ๊ยเกือบ อี โอ๊ยน้ำน้ำเกือบโดนโอ๊ย โอ๊ย ขึ้นขึ้นขึ้นนี่จะสวนต่อไปเก็บ นะครับผม ก็สีเขียว แดงม่วง โอเค คริสตัลต่อไปในเราต้องผ่านดันเจียนนี้ให้ได้เลย ครับ เรากิน ไป เราเก็บไปเลยครับ ไม่ต้องดูไม่ได้แมปเลยเนี่ย มันไม่มีให้ดู โอ้โอ้เจอเหล็กครับผมเจอเหล็ก ขึ้นอึบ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  โอเค ให้เราเก็บคริสตัลสีฟ้านะครับประตูนี้ก็จะเปิดออกมานะครับแล้วก็รีบไปครับ ย่า แล้วก็มาแล้วนะครับ ให้เราไปเดินที่โต๊ะครับตรงนั้นนะครับปุ๊บนี่เราก็จะได้แร่ทั้งสี่ชุบ นี่ ทั้งออก ไป รถ ไป โปรดติดตามตอนต่อไป ระหว่างทางออกนี้จะพาคุณไปที่ไหน โอเคติดตามตอนต่อไปนะครับมันมีตอนที่สองนะครับบ๊ายบาย